บ่าวเอ็ดจะเอาตุชุดขัวข่อยมาเลยมื้อนั้น
เอา โอ้ยกระทาโดนหายกลับบ้าน
วังวันอังคาร บ่แม่นทาดนพี่น้องผม
โอ้ยไปเฮ็ดเจียวอย่างไรเฮ็ดโดนหายเลย
ข่อยก็ทาเขาเอาไส้เอาเขาอยู่
กินเนี่ยหมดเลยว่าพ่อขายเอาขายหมดแล้วเว้ย
ข่อยว่าเอาของข่อยไปขายคักๆโอ้ยจัดใส่ถุงไว้ย่างนี่ก็เฮ็ดโพดไป
เออจะเหลือบ่เนาะ บ่มาโอ้ยไป
พี่น้องบ้านอันนี้เลี้ยงงัวน้อยบาดนี้
บ่ ผู้นั้นว่าเพิ่นนุ่นเพิ่นอยู่บ้านงานศพนุ่นท่านโอ้
ผู้ใดว่าข่อยมันสิไปอยู่อีหยังจังซั่น
เออเขาเจ้าว่าโอ้ยงานศพงานหยังไง
อืมเพิ่นตัวเพิ่นตัวเอาซีนข่อยเพิ่นตัวเอาซีนข่อยบ้าเวียดบ่ได้แล้วพี่น้อง
ว่าอยู่งานนั่นแหละน่ะอยู่บ้าน
มื้อแลงข่อยสิถล่มให้เป็นสิบศูนย์เลย
บ่แรงนี่บ่
มื้อแลงน่ะไปเยือนข่อยพร้อมนะเจ้านี่ อืมผีบังอาจไปเยือนหงด้วยสภาพเละเทะพี่น้องผมเดี๋ยวยังโง่มาหาเราไม่พอมามีดเราคม ไป วุ้ยกระจับก็มี สายตื่นเด็กลูกเศร้าหนึ่งเขาเป้าไฟต้องมาแล้วไปอยู่ครับไปแต่เด็กแล้วบ่ได้จักตัวพักขมข่อยเน่าแล้วซื้อสองเทีย คันข่อยไปฟุกฟุกข่อยพ่อได้อยู่เด้ ผ่านเลาะ ผ่านเลาะของเฮาพี่น้อง
บ่ได้กินจักตัวมีแต่คนรักเอา
<laughs> คือกัน ข่อยไปจอบเอาข่อยด้วยความสัตย์จริง เว้าออกคลิปเลยข่อยไปจอบเบิ่งไฟม่วงม่วงมาไปตะกวนขนาดข่อยไปตีสามข้าเจ้ายังไปก่อนข่อยอยู่ ข้าเจ้าไปหากินบักห้อยเลียสมองคือจังได
โพสอันโพสเอารู้ออกทิมไม่คอรอไว้แม่
โคตรเงือดเลยเห็นไหม นั่นล่ะมันจะเป็นหลักฐานว่ากูเอาแล้วเด้อนะ นี่แหละความเฮฮาปาร์ตี้ของการห่างบ่วงบ้ามีบ่อยากห่างจะว่าบ้ามีถือกระบอกไปหายางสั้นโว้โลด
ซื้อมาแต่เกิดมาบ่เคยห่างบ่วง
คันคันห้อยถือกแล้วมันไอ้นี่โอ้เฉียงหมูเมนุษย์หมูน้อยพ่อออดออดพี่น้องผมหมูน้อยพ่อออดออด อืม โอ้
อ่อนปานนี้
เอาเอาให้แน่ครับจักสองชุด ปลาต้องโขตัวละบาทบ่
ตัวละสองบาทล่ะ เอาชุดละยี่สิบ
เอาอย่างละหนึ่งชุดนึงมันเป็นจังได
ชุดละยี่สิบรวมน้ำบ่ชุดละยี่สิบสองสูตรแม่นบ่ล่ะอันนี้ก็สิบบาทแล้วก็อันนี้แม่นจังสี่บ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่
เอาใส่ซ้ำนั่นบ่ยี่สิบเนี่ยหรือสิเอาสามสิบกับปลาต้องโกยี่สิบอันนี้สิบบาทสิเอาสิเอาจังได
ใส่ชุดละยี่สิบจะเห็นมึงดู
อ่าชุดละยี่สิบ
เอาสองเด้อ อืม ได้ยังเนี่ย
แล้วแต่สิเอาเอาจาก
ยี่สิบนี่ เอาเป็นอันนี้กับอันนี้น้ำบ่เอาเอาแต่ปลาทองโกกับอันนั้นซะอืม
อันนี้
แล้วก็ร่วมกันตัวนี้กับตัวนี้ยังสินะ
เออเออเออเอาเอา
โอเคนะครับเนาะอ่ะไป
โอเคเอาชุดละยี่สิบ
ครับสองสุด โอ้ตับคือใหญ่เถอะแม่นวด มาแม่ปอบมาขอร้องจะค้ำเราให้รวดนี่เราซอยให้รวดนี่ นะมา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 กินตับดิบให้เบิ่งแน่นี่ มาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวปอบมิดสิจัดให้
มีคนมานำ
อืมนะ หัวหน้าใหญ่บ่มานำบ่ได้เด้ตอนนี้นิ่งเจ้าเธอเบิ่งอีกเครื่องชั่วโมงโกมีสิกายล่างพี่น้องผม
ใส่ใส่ใส่มั้งใส่ใส่เห็นแล้ว
มองจังสีคือเป็นตะปิ่งจวดมันเถอะพี่
นี่แหละแซ่บ
นี่ว่า เขียงหมูแม่นุดมักเลาะนุดจะลิ้นชื่นตา จักแม่นอันช่องใดเนี่ยเดี๋ยวเรานำบ่ท่านพี่น้อง เปิดคักเปิดเนี่ย
โอ้ครับ
กับปอบเม็ดเอาจัดเดี๋ยวหาแนวมาจวดนั่งจวดอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวค่อยหาแนวมาจวดให้ อืม เอาจริงแม่นว่านี่ ยำความความคอมเมนต์พ่อไส้บ่ต้องเรียกร้องเลยบ่หั่นก็ได้ครับพ่อไส้ยำดึงเอาคืออันอันยำซีนไก่นี่
ใส่อยู่ที่บ้าน
คนบันน้องไห้อัน น้องเมียผู้ใหญ่ดุลผู้ใหญ่ดุลกับบ้านเฮานั่นล่ะบ้านสร้างๆล่ะครับ แต่ว่าเรากินดุยามเรากินเราเป็นจังใดบุนี่เรามักจังซั่น เอาดึงลงไปยักคำ แนวแก้ข้าวเดี๋ยวถือมาให้บ่ต้องใส่แก้วหรอกครับขานี่
แก้วติ
ข้างก็ค่อยเจ็บแขวทำนี้
อืม ดึงเข้าไป
ใส่ดอก
อืมบ่ต้องร่อง
ใส่ดอกมันคอยอยู่
มวยกับควายรถตับไอ อีสานผ้าจ้วง สุรินทร์เราแหงดึกแตะตับดิบนี่แหล้ว ตับหมูไปจังไดใครยุ่นว่าเอาแนวแก้ข้าววะ <laughs> เดี๋ยวเอาแนวแก้ข้าวให้เพิ่นจังน้อยก่อนพี่น้องเบิดแล้วบ่ร้านค้า ร้านค้าเปิดแล้ว เดี๋ยวมาพี่ก่อนเฮาสิพายางเลาะตลาดเหมือนเดิมคือเก่าตลาดโคกกลางมาเขียงเนี่ยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาจองไว้ก่อนเฮาสิเอาอีหยังแซ่บๆ
แบบบานเมื่อนี่บ่มี
บ่เสียแล้วแหม
เว้ากันเอาเด้อความเก่าความหลังกันมันเป็นจังได
อืมเสียเสียอยากได้แต่ฟังนี่ก็บ่ได้เด้พี่น้องคันขายมันก็ต้องขายไปจังซี่คันตัดคันสิเอาตะเลาะจังซี่เฮาเรียบร้อยงัวตัวหนึง ง่วยงัวตัวนี้บ่แม่นงัวน้อยบ่บ่าวเอ็ด
บ่หน่อยเดี๋ยวนี้งวดตัวละหมื่นกว่าบาทอยู่เด้อ
หมื่นกว่าบาทเหรอ
เออสันใจอยู่เด้มันตัดไปด้วยสัน
ข้อยเห็นพ่อใหญ่บันเราขังไว้ขวางเราสองตัว
เออนั่นล่ะเพิ่นคุมแมวอยู่นี่
แม่นบ่ไปเบิ่งนำกันบ่ให้ข้อยไปเบิ่งเบิ่งวิธีการเรียกงัววิธีการ
บ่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  ให้ เพิ่นอยากเพิ่นอยากเพิ่นบอกให้ไปเอาอยู่แต่มันบ่เป็นดอก
ซื้อขายกันนะ
เจ็ดพัน นั่นน่ะโอ้ยให้เพิ่น ห้าพัน
อ๋อ
อยู่
มันแพงโพดบ่เฮ้ย
มันบ่อ้วนมันอ้วนให้อยู่
มันบ่พี่เนาะ
ว่าซื้อ หกพันห้าร้อย ใหญ่กว่านี้ก็
เดี๋ยวบ้ามีขอเรียกเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง
อ้าว
เรียกเอาตัวนี้ไปขัวให้พูดอีกเด้อบาทบ่าวเอียดเด้อ โอ้ยขี้คันคนเสียกันขี้กายไปนี่ของเจ้าก็ได้อยู่เด้
เรียกแล้ว บ่ เขาเจ้ามาขอโอ้ยขอซะเจ้าของบ่มาเดี๋ยวเขาไปงานศพว่าซั่นไปงานแบบอยู่บ้านงาน
ผู้ใดนี่ผู้ใดถามก่อน
จ้าผู้ใดดูมาว่าลูกเห็นอยู่เขาว่าของเขาเจ้าเลือกไว้
เจ๊สมกับว่าแมน
บ่แม่นบ่แม่น ลืมเลย
ไม่ใช่เขียวกับว่าแมน
บ่แม่น เขาว่านู่นนู่นบ่มีอยู่บ้านงานนั่นบ่มาดอกเขาไปซอยงานนั่นห่วย
ผู้ใดคือสิมา เฮ้ยข่อยละคุ้มเท้าไส้เอาเขาว่าซั่น
ห่วย
ท่านบ่น้อท่านบ่น้อท่านบ่น้ออยู่หั่นข่อยละคุ้มเอาคือหยัง
วันนี้เนื้อก็เมิดมื้อนึงก็ได้เพิ่นขายดี
อืม ครับ
อ้าว
ตอกโปงแล้วมาเรียกเอาพี่น้องเอาจะฟันธงแน่แดงเดือดไปเยือนลิเวอร์พูล
ห่วย
เป็นจังไดแม่นอยู่ไปเยือนลิเวอร์พูลเอาในฐานะเด็กผีนี่เอาว่าจากความหัวใจของเจ้าเลยเป็นตัวแทนภาคอีสานเลยเจ้าเอา
โอ้ยมันก็ เสมอมันสิเสมออยู่ดอกมื้อนี้
เสมอว่าซั่นพี่น้องผมอาเสมอว่าซั่นเอา บ่าวเอียดแฟนผีบอกว่า มื้อแลงผีไปเยือนหงส์บ่าวเอียดฟันธง เสมอเนาะ
เสมอแท้
เออ
แม่นอยู่มันบ่
บ่ไงผีบ่แพ้ เบิ่งเอาในฐานะเด็กผีเบิ่งเอาเด้อ อืมอันนี้ของบ้าวมี อันนี้ของบ้าวมีดอกบ้าวมีสิไปขัว
การพูดให้ต่อจะลองคนนั้นน่ะดิ
อ่ะ ก็บ่ได้ต่อสิร้องผู้นั้น เอา เสมอ มันมันมันบ่ราคาบ่ได้พี่น้องมันออกคลิปบ่ได้มันผิดกฎหมายเดี๋ยว นอกรอบนอกรอบบ้าวเอ็ดเจ้าอันนี้มองอีหยังมันบ้าวเอ็ดฮู้จักบ่
สันใน
จริงเหรอ
เออสันในมัน
อืมเฮาสิก้อยสันในบ่เนาะ
สันในมัน
เป็นแนวใดสันในขออนุญาต
สันในมันไอ้นี่เด้มันอยู่ตรง ง่ามขาข้างในนี่นะ
อยู่ช่วงนี้สิบ่
เออช่วงนี้นี่ช่วงขามตอนที่บ่
อืมพลอยพลอยคักบ่ตัวนี้
ว่ามันบ่ออกกำลังกายเนื้อที่นุ่มที่สุดอ่ะ
เอาปลาตัวนี้นำ ปลาตัวนี้นำ อ่า บ่เรียกไว้บ่ท่านอีพี่น้องเจ๊เขียวเด้อเจ๊เขียวจะมาก่อนข่อย เอาไป บ้าเย็ดเอาเนี่ยแก่จังน้อยบ่แก่จังน้อยเนาะกลัวมีดมามื้อนี้ต้องแก่ คุณแม่บักไอ้ หน้าลี่อุบลขวดน้อยนะครับ โอ้ยใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยเฮ็ดแล้วเนาะครับสองชุดเนาะ
เฮ็ดแล้วล่ะล่ะสิเมื่อละบ่ถ้า
บ่ครับเดี๋ยวผมจังกลับเอามันเป็นบ่บ่มันได้ซ้ำใดเป็นจังได
เมื่อจะมาเอานี่เอาเอาเอาใส่ในลังไว้ ได้ซ้ำไหลเอานี่ได้ซ้ำนี่ลูกพอดีบ่นี่
อ๋อ โอ้ได้ครับได้ได้แล้วก็อันอันนั้นให้ยื่นบ่อีหยังก็แนวจุ่มนั่น
เนี่ยจุ่มลาก็ซื้อเพิ่มอีกอันละสิบบาท
เอาได้ไม่มีปัญหาเอามาเอาอันสี
เอาสองบ่ละสีเขียวหรือเอาสี
แมนแมนแมน
เอาสีเขียวบ่หรือเอาสีขาว
สีเขียวสีเขียวทั้งสอง ว้าว ผู้พี่น้องผม โอ้ยหมกอีหยังคุณแม่หมกตอง
หมกปลาหมกปลา
หมกปลา
หมกปลาซิวปลาขาวหน่อยปลาปลาหน่อย
หมกปลาหน่อย
ตำเจียวใส่
ตำเจียวเสนาสิหมกละสิบขันเดาบ่ผิด
กระมกละสิบ
อืม อืม
ปลาอันเขาจะไปสามาตะซี่ว่าเพิ่นละมาแยกปลาขาวออกเรียกขายตัวใหญ่มันตัวน้อยมันเพิ่นก็เลยเอา
อืมเอา ใส่ถุง สองหมกเอาไว้นี่คนที่ย่างมาเอา
ให้เพิ่น เออ
เอาสองหมกพี่น้องผมมันได้หากินยาก หนึ่งสอง
อันมันค่อยได้ตั้งว่าสีเศร้าหมกผลเพิ่นขายไป
โอ้
คือเพิ่นตั้งว่าบักว่ามันสองกิโล
อะ ว้าวขัดเพิ่นลงปลาเฮาก็ซื้อได้เราไม่มีปัญหาดอก น้องคณิดาแก้วสารเป็นหยังคือความดีเทั้งสามีภรรยาแถวบ้านนี้ <laughs> หนาว โอ้ยมันสิหนาวไปไสข่อยเจียเสียหายิ่งหนูอยู่นำทงพุ่น
ได้หนูจักตัวละบาท
บ่ได้ พระขมรอบสองข่อยก็เน่าอีกแล้ว
ผมเอามาขายแล้วตัวมันบ่ได้หนู
ต้มพี่น้อง บ่ต้ม
ไปหน้า
ไปไปไปเดี๋ยวไปมื้อแลงนี่ล่ะไปตามฮอดบ้านแน่นอน เจนคูนแล้วก็หมากอุ้ยตำหมากต้อหน้าต้อตาเด้เนาะคุณแม่เนาะอืมขายหมากขายผู้ก็ต้องตำพี่น้องผมบ่ตำบ่ได้วุ้ยลาบเหนียว
เด้อลาบเหนียวจ้าแซ่บเด้อลาบลาบมันตองลูกแซ่บเด้อ
อื ม อืมลาบเหนียวปลาตองพี่น้องเอ้ย
แซ่บค่ะ
อืม ครับ
อ้อมแกงนี่แกงเขียวหวานต้มจืด
อืม
ผักหอม
ต้มจืดฟักหอม
ข้าวบาน
ครับผมขอบคุณแม่ทั้งเสียทั้งเสียกันหนาวทั้งประเภทเนาะแม่เนาะ อืมฟักเองแม่นว่านี่คันเดาว่าผิด อืมเจนคุณเจนคุณแล้วก็ฟักเองบาทนี้หมายถึงว่าคันจะเคี่ยวหมากน้ำอีแม่ก็ได้เนาะนั่งคุยกันเคี่ยวหมากแล้วก็ซื้อหมากซื้อผู้เราไปน้ำเนี่ย
ยืมมองเริ่มมันนี่
อืมปลาดุกพี่น้องผม
ขายเนี่ย ฝากอิหยังนะเขาบอกค่ะ
อืม
ว่าเขาบ่จักดีเขาบ่ได้อยู่บ้าน
หมกอีหยังคุณพ่อ
ปลาบอกบางว่าบาง
หมกปลาบาง อืม ตลาดบ้านๆอีสานทางยโสธรบ้านโคกกลางมาตะเช้าเลยเย็นนี่หกโมงเช้าแม่คุณน้ำใจคือสุขภาพเราแข็งแรงดิข่อยมายามใดก็เห็นเรายามนั้น
โอ้ยก็ให้จังสั่นแม่นๆแล้วเนาะ
นั่งเหยียดซ้อยอยู่นี่แล้ว
นะถ้าไปเห็นกันถาม
อืม
น่ะ
ถ้าไม่เห็นก็ถามหาอีกอีหยังเอี้ยนอีกแล้วผู้ใดเป็นผู้หานี่
พอ
โอ้ คุณพ่อเป็นผู้หาบ่ไอ้น้ำใช่อยากบ่
เฮ้ยเพิ่นเพิ่นมาตั้งหันเพิ่นเป็นนั่น
เอาแล้วก็สิเบิดคือเก่านั่นล่ะ
บ่เพิ่นมาโอ้ยเพิ่นใส่เบ็ดเพิ่นก็ได้
เอาแล้วก็สิเบิดแล้วได้จักตัวนี่เอาร้อยหนึ่งได้จักตัวหนึ่งสอง
สั่งเอาแล้ว
สองตัวเอาสร้างใส่วิธีสั่งบ่เดี๋ยวนี้ โอ้สั่งเอา อืมโทษด้วยครับเด้อ ปลาไหลก็มีอาหารบ้านๆมีหอดอาหารฝรั่งอ่ะลองบางที
เอียนเขาเรียกเอียนไม่ใช่ปลาไหล
อาหารกลาง เขาเรียกเอียน
ใช่
ผัดใหม่ๆเลยบอกคุณแม่
ผัดใหม่ๆ
ผัดไทย
ผัดแล้วก็มา
แล้วนี่เป็นมักกะโรนี
จ้ะมีเหลือง
อืม มักกะโรนีมีเหลืองกะวุ้ยกะเพรากล่องก็มี อืม ยี่สิบมีตะกล้องถึกๆพี่น้อง
อยู่บ้านนอกจะมาเรียกปลาไหลได้ไงเรียกเอียน
เราต้องเรียกเอียนนะ
เออ
อืมอุ้ยดอกพักไหม <laughs> อันนี้ดอกคะน้าป่ะครับ เป็นดอกคะน้าพี่น้อง แหนงกะหล่ำอืม เอาไปผัดเนาะ อ่าประมาณว่าผัดน้ำมันหอยพี่น้องแล้วก็ผัดใส่หมูกรอบพี่น้องผม สุดจัดแน่นอน อือหืออือหือ กันหนาวตัวละร้อยติ อืมมาธรรมดาตัวนี้ สุดจัดประหลัดบ่ ส่งแดงผมมีอยู่ตัวหนึ่ง
ทานนะดิ
อืมผมซื้ออยู่ถึงแดงเป๊ะเละแนวนี่แหละ ไว้แต่ใส่ย่ามไปหน้าไปหาเชียนงัวเชียนใดนะ อืม อ่าพี่น้องผมอุ้ย ขัวกุดจี้คุณแม่ไปก้อนยังไหนยังไงกุดจี้อันนี้
โอ้ย ไปก้นโหลดละละ
ต้องให้คอยจานหนึ่งเด้นี่เพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นงัวเป็นควายควาย
เอาก็ได้ตัวอาจารย์นี่สิบบาทสิบบาทตั้งเด้อบ่ได้ดอก
กุดจี้น่ะสิบบาท เฮ้ยเอา
เอาเยอะมาละ
สอง อืม
อันนี้ได้แม่ขอไปเอาเงินมาให้
เออเอานั่นละใส่ถุงไว้เด้อแยกถุงเด้อบ่ใส่น้ำกันบ่ใส่น้ำกัน
บ่ใช่กันบ่ล่ะ
อืมเอาเดี๋ยวผมยางมาเอาเด้อนั่นละใส่ถุงไว้ หัวกุดจี้ร่องเบิ่งตี้ละพี่น้องผม อืม คุณแม่ก็มาเหมือนเดิมมีกระปูพร้อมมื้อนี้
อ่ามีกับปูพร้อม
อืม กระปูไข่เป็ดเลี้ยงเองนี่
มาเหมือนเดิม จ้า
สีสันแนวนี่เลี้ยงเอง อู้ยเอาไปใส่ลาบเนาะพี่น้อง เอาไปใส่ลาบ ทางพี่เป็นจังไดทางพี่ โอ้ยผู้งามคือเก่าครับผมผู้งามคือเก่าบ่ล่างกับผู้งามคือเก่าเหมือนเดิม อืม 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 ยังเฮ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซ้ำนี่ก็พี่น้องบ้ามีสร้างของไว้จะไม่สร้างร้านใดเนี่ยบ้ามีน้ำตามเก็บสแปรก็ <laughs> ซ้ำนี่พี่น้องผม พอผู้ใหญ่ก็บ่ทำมาเปิดบอกโอ้โห ร้านค้าประจำหมู่บ้านก็ฮอกก็เปิดเพราะว่าหยังเฮามาเช้าว่ามีตั้งใจมาเบิ่งของป่านั่นแหละ ก็เห็นกันป้าปลายมีความสุข คือเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ